YouTube มันจด ลิขสิทธิ์ให้พร้อม
ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านใจวันนี้ก็พามานี่ครับ
เชื่อ มันจะออกได้เปล่า
เทเสาครับ
ห้ามหันหลังไปนะมันก
เสากรงหมาเนาะ
รีดน่ะ
นี่ครับ
ห้ามหันหลังเข้ากล้องเลยนะ
นี่ครับก็ผสมปูนแล้วครับ เป็นปูนพอร์ตแลนด์เนาะ ก็ไม่ให้ เสามันโยกเคลื่อนย้ายครับเพราะหมาตัวใหญ่เนาะนี่ครับบ้านหมาครับตู้คอนเทนเนอร์เลยครับ ดูเลยนะ ก็เป็นปูนพอร์ตแลนด์เหมือนเดิมครับนี่ครับปูนโครงสร้างเนาะ ครับ
ปูนไม่ออกหรอกเดี๋ยวจะเหล็กอะออก
ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบานใจวันนี้ก็มาเทปูนเนาะ นี่ครับ เทปูนก้นหลุมครับ เป็นกรงเลี้ยงหมาเนาะ นี่ครับ
ดัน หน่อย
ก็เทใกล้จะเรียบร้อยเนาะก้นหลุมครับนี่เลยครับ ตู้คอนเทนเนอร์ครับสำหรับหมาอยู่เนาะ เป็นสัตว์ใหญ่เนาะ ครับก็ทำกรงให้แน่นหนาครับ แข็งแรงครับ นี่ครับโยกไม่ไปเลยครับ แต่โจรยังไงก็ไม่มีพังแล้วครับเนี่ย10 ล้อมาดึงอย่างเดียวครับ นู่นแหละเด้อสวยๆครับ ครับ ช่างบ้านบานใจวันนี้ ก็มาไล่ทำกรงหมาครับทำทุกอย่างเนาะสำหรับก่อสร้างครับ ก็ เป็นงานสร้างเงินเนาะ ครับ ใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับนี่ครับ สวยๆครับ ครับก็เอาไม้แทงเข้าไปไม้เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ ไม้เป็นโพรงในครับมันจะได้แข็งแรงครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบานใจวันนี้ก็มาออกเหล็กกรงหมาครับใส่ตะข่ายสวยๆครับเนี่ยครับ นี่เลยครับ
แรกผมไม่ดู
ก็เริ่มออกอยู่เนาะ แล้วก็ไล่ทาสีไปด้วยเนาะ นี่ครับสวยๆครับหมาใหญ่เนาะ โอ้ ครึ่งหน้าอกครับ หมาตัวหนึ่ง นี่ครับเราก็มาออกครับไล่แต้ม สวยๆนะครับ ไล่ตัดไล่แต้มนะ ตัดตะข่าย สวยๆเนาะ ตะข่ายของหมาบ้านน้องหมานะนี่ครับ โอ้เลยครับ ทำให้หมาอยู่ครับฮารุวลานะครับเนี่ยครับ ออกแนวคาเฟ่เนาะ ใช้ลูกหมูตัดถ้วยครับ เนื่องจากเป่าไปแล้วมัน ไม่สวยเนาะให้มันได้ องศาได้มุมได้เหลี่ยมเนาะ ครับ ตะข่าย กัลบาไนท์ครับมันไม่เป็นสนิมเนาะตะข่ายพวกนี้ครับนี่นะครับบ้านน้องหมา
เกี่ยว
สวยๆครับ ก็กำลังจริงๆมันก็ม้วนออกได้อยู่ครับแต่ช่างบ้านบานใจก็บางอันก็ต้องตัดเนาะมันมีลายขวางลายนอน
แต่ไม่ออกนะ
ไม่เดี๋ยวงอเข้าไปปล่อยเลยพอแล้วงอเข้าไปชิด ตัดตัวนั้นทิ้ง ตัดสองตัวนี้ทิ้ง สองตัวนี้พอ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบานใจวันนี้มาทาสีครับนี่ครับ กรงหมาเนาะกรงน้องหมาสวยๆครับนี่ครับเป็นตะข่าย ออกแนววินเทจเนาะ นี่ครับ แล้วก็มาเชื่อมบล็อก ตะข่ายไปด้วยครับ ก็ใช้เวลาเนาะตะข่ายพวกนี้ต้องออกทุกตาครับ นี่ครับ ตะข่ายพวกนี้ต้องออกทุกตาเนาะ ก็ใช้เวลาเสียเวลา แต่ก็ถือว่าโอเคครับต้องดึงตะข่ายให้ตึงเนาะ นี่นะครับ ครับสวยๆครับ ออกเหล็ก บ้านน้อง หมาครับนี่เลยครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้อยู่นะครับติดแอร์อีกต่างหาก งามหลายแท้เนาะ ครับ ก็แอบอิจฉาเล็กๆนะครับ เนาะ ให้เราทำงานตากแดดนะครับแต่น้องหมานอนในห้องแอร์ครับ นี่ ก็สู้ๆครับ นี่ครับบรรยากาศ อยู่กลางแดดเลยครับ แดด แจ่มแจ้งแดงแจ๋เนาะ ตอกเหล็กไปทาสีไปครับ ก็เขาจะให้เสร็จไวเนาะต้องสงสารน้องหมาครับนี่ครับน้องหมาอยู่ข้างใน ก็ไม่ได้ขี้ได้เยี่ยวมันก็เครียดเนาะหมาครับ ก็เหลืออีก5ช่องครับ ก็จะจบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันทาสี สีก็ไล่ไปตามตูดครับนี่ครับสีกึ่งเงาครับ หรือสีด้านก็ได้เนาะสีทาเหล็กเนาะจะได้ออกแนววินเทจสวยๆครับ ครับ ครับก็เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงครับ เนื่องจากตอนนี้เที่ยงแล้วครับ ครับผม